สุคุนะจะยอมออกมาต่อสู้กับฮาจิเมะหรือเปล่าจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าครับ
คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหา spoil ถ้าใครไม่ชอบการ spoil สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าใครชอบการ spoil หรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะ
เอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับมหาเวทผนึกมารหรือว่า jujutsukaisen นะครับผมแน่นอนว่าเนื้อหาของเราในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดเกี่ยวกับว่าสุคุนะเนี่ยจะยอมออกมาต่อสู้กับฮาจิเมะหรือว่าคาชิโมะหรือเปล่าจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดกันแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันได้เลยซึ่งแน่นอนนะครับว่าในตอนที่190นะครับเราจะเห็นว่าตัวของฮาคาริเนี่ยได้มีการทำข้อตกลงนะครับกับตัวของฮาจิเมะนะครับผมในรูปแบบที่ว่าจะให้ฮาจิเมะเนี่ยต่อสู้กับตัวของสุคุนะนะครับโดยมีข้อแลกเปลี่ยนตรงที่ว่าฮาจิเมะเนี่ยจะต้องมาอยู่ฝ่ายของฮาคารินะครับผมแน่นอนว่าฮาจิเมะเนี่ยเขาก็บอกจุดประสงค์ของเขาอย่างชัดเจนแล้วว่าเขาเนี่ยมีพลังงานคุณไสยนะแล้วก็มีวิชาคุณไสยด้วยแต่วิชาคุณไสยของเขานั้นเนี่ยใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับและเขาเนี่ยต้องการที่จะใช้กับตัวของสุคุนะนะครับตัวของฮาคาริเนี่ยก็ได้มีการทำข้อตกลงในส่วนตรงนี้ไปนะครับและเราเนี่ยจะเห็นว่าฮาคาริเนี่ยได้มีการคุยกับตัวของแพนด้าซึ่งเขาเนี่ยได้มีการพูดขึ้นมาในทำนองแบบว่าเขาเนี่ยจะสั่งให้ตัวของยูจิเนี่ยสู้กับตัวของฮาจิเมะนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่ายูจิเนี่ยก็เป็นภาชนะของสุคุนะอย่างที่ทุกคนรู้กันดีแต่ประเด็นสำคัญเลยมันคือตัวของฮาจิเมะเนี่ยไม่ได้ต้องการสู้กับยูจินะครับแต่ต้องการสู้กับตัวของสุคุนะซึ่งมันจะมีอีกหนึ่งประเด็นที่มันน่าสงสัยตรงที่ว่าสุคุนะเนี่ยจะยอมออกมาต่อสู้ด้วยหรือเปล่านะครับผมและจะทำวิธีอะไรถึงจะลากสุคุนะออกมาได้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าจะพูดถึงความเป็นจริงนะครับที่ตัวของฮาคาริเนี่ยจะสามารถสั่งให้ยูจิเนี่ยสู้กับตัวของฮาจิเมะได้ไหมไอตัวยูจิเนี่ยผมมองว่ามันไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ฮาจิเมะเนี่ยไม่ได้อยากจะสู้กับยูจินะครับอย่างที่บอกไปว่าอยากจะสู้กับสุคุนะซึ่งจะเอาสุคุนะออกมาได้ยังไงนะครับซึ่งถ้าเราไล่เรียงตามไทม์ไลน์ที่สุคุนะเนี่ยออกมาเองนะครับผมก็จะมีตอนแรกที่เขาเนี่ยออกมาเองเพราะว่ายูจิเนี่ยกินนิ้วเข้าไปใช่ไหมแล้วก็เป็นการสลับตัวกันระหว่างยูจิแล้วก็สุคุนะซึ่งในเวลานั้นเองเนี่ยสุคุนะเขาก็บอกออกมาอย่างชัดเจนนะครับว่าเขาเนี่ยก็อยากจะเปลี่ยนตัวด้วยนะครับและมันก็จะมีสถานการณ์ที่ยูจิเนี่ยพยายามเรียกสุคุนะออกมานะครับผมและก็ทางด้านสุคุนะเนี่ยก็ออกมานะครับแต่ผลเนี่ยมันทำให้ตัวของยูจิเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนร่างกลับมาได้นะครับซึ่งในเวลานั้นเองเนี่ยมันก็ทำให้เกิดเหตุการณ์มากมายจนกระทั่งสุคุนะเนี่ยจกหัวใจเนี่ยออกไปจากร่างกายยูจินะครับแล้วก็ได้มีการทำพันธสัญญากันนะครับโดยที่สัญญานั้นเนี่ยจะมีกฎอยู่แค่2ข้อนะครับข้อแรกคือลืมสัญญานี้ไปนะครับแล้วก็ข้อที่2คือถ้าเขาบอกว่า พันธะเนี่ยยูจิจะต้องมอบร่างกายให้เขานะครับไม่แน่ใจว่า 1 หรือว่า 2 นาทีนะครับผมแต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันก็น่าจะอยู่ใน 1 นาทีนะครับและเขาก็สัญญาเพิ่มว่าไอ้1นาทีที่เขาออกมาเนี่ยเขาจะไม่ฆ่าใครนะครับผมซึ่งในการทำสัญญาเนี่ยมันก็จะมีอยู่เท่านี้และหลังจากนั้นก็จะไม่ได้เห็นหน้าสุคุนะเนี่ยยาวเลยจนถึงภาคชิบูย่าเนี่ยที่สุคุนะออกมาได้นั่นก็คือการที่ยูจิเนี่ยกินนิ้วเข้าไปมากจนเกินไปนะครับโจโกะนะครับไอวิญญาณคำสาปหัวภูเขาไฟเนี่ยมันได้ยัดนิ้วมือให้ยูจิกินเข้าไปนะครับประมาณตอนนั้นเนี่ยยูจิเนี่ยกินได้15นิ้วแล้วนะครับผมซึ่งมิมิโกะแล้วก็นานาโกะเนี่ยยัดเข้าไป1นิ้วนะครับแล้วก็ตัวของโจโกะเนี่ยมายัดอีก10นิ้วนะครับรวมแล้วเนี่ยยูจิในครั้งนั้นเนี่ยจะได้กินถึง15นิ้วเลยนะครับผมก็ตั้งแต่1ถึง15นะแต่ถ้าได้กินจริงๆก็คือ11นิ้วซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ยูจิเนี่ยปรับสภาพนะครับแล้วก็รับพลังของสุคุนะไม่ไหวนะครับผมจนกระทั่งตัวของเขาเนี่ยถูกสุคุนะยึดร่างซึ่งมันก็ไปตรงกับที่ตัวของเกตโทตัวปลอมหรือว่าเคนจาคุได้บอกเอาไว้นะครับว่าถ้าสุคุนะเนี่ยได้กินวันละนิ้ววันละนิ้วนะครับก็อาจจะทำให้ตัวของสุคุนะเนี่ยอาจจะยังยึดร่างยูจิไม่ได้นะครับแต่ถ้าแบบว่าอัดแม่งลงไปทีเดียวแบบตั้มลงไปทีเดียวเลยเนี่ยก็อาจจะทำให้สุคุนะเนี่ยยึดร่างยูจิได้นะครับซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆและในขณะที่สุคุนะออกมาเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์มากมายไอหัวภูเขาไฟโจโกะนะครับผมก็โดนฆ่าไปนะครับรวมถึงชิกิงามิของเมกุมินะครับผมหรือว่ามโหรากาเนี่ยก็ได้มีการปะมือกับสุคุนะด้วยแล้วก็ได้โดนฆ่าไปเช่นเดียวกันนะครับและในระหว่างที่สุคุนะต่อสู้กับมโหรากานะครับก็ได้ใช้การกางอาณาเขตซึ่งการกางอาณาเขตแบบนี้เนี่ยจะเป็นแบบพิเศษนะครับแบบที่ทำให้สุคุนะเนี่ยสามารถขยายอาณาเขตได้ใหญ่นะครับผม200 เมตรเลยทีเดียวแต่เนื่องด้วยเขาเนี่ยเป็นห่วงความปลอดภัยของฟูชิงุโระเมกุมินะครับเขาก็เลยลดลงมานะครับผมเหลือประมาณ150 เมตรหรือว่า140 เมตรเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับผมแต่ก็อยู่ราวๆนี้แหละไม่น่าจะเกินนี้นะเพราะว่าเขากลัวโดนเมกุมินั่นเองนะครับผมแต่ในอาณาเขตนั้นเนี่ยก็คือทุกคนเนี่ยต้องโดนหมดนะครับผมซึ่งพูดง่ายๆคือตัวของรุ่นพี่อินุมากิเองเนี่ยก็โดนนะครับคือแบบแขนขาดไปเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าอยู่ในรัศมีการโจมตีของสุคุนะนั่นเองซึ่งในการโจมตีครั้งนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเผาผลาญคนไปอย่างมากนะครับเพราะว่าคนตายเยอะมากๆและก็ต้องบอกว่าในครั้งนั้นนะครับสุคุนะเนี่ยก็ได้ออกมาเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ออกเลยนะครับซึ่งเราก็จะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าตัวของฮาจิเมะเนี่ยจะทำยังไงให้ได้สู้กับสุคุนะนะครับผมซึ่งเรียกว่ายากอยู่นะเพราะว่าฮาจิเมะเนี่ยต้องต้อนตัวของยูจิให้จนมุมนะครับคือจนมุมในที่นี้คือแบบยูจิสู้ไม่ได้แล้วก็ ถึงขั้นที่อาจจะทำให้ยูจิเนี่ยเสี่ยงต่อการตายเลยนะครับผมแต่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้พวกเหล่ารุ่นพี่ไม่ว่าจะเป็นแพนด้าหรือว่าฮาคาริหรือว่าตัวของโอโคสึเนี่ยจะยอมหรือเปล่าเมกุมิด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยยังไม่รู้แต่ผมมองว่ามันมีวิธีเดียวคือต้องต้อนยูจิให้จนนะครับผมคือแบบไล่ซัดมันให้จนมุมจนมันสู้ไม่ได้หรือว่าไม่มีทางสู้เนี่ยสุคุนะถึงจะออกนะครับแต่ถามว่ายากไหมมองดูแล้วยากนะครับเพราะว่ายูจิเนี่ยก็มีฝีมือที่พัฒนาขึ้นนะครับก็เลยคิดว่ามันไม่น่าเรื่องง่ายเผลอๆเนี่ยดีไม่ดีฮาจิเมะเนี่ยจะแพ้ซะตั้งแต่ยูจิเนี่ยสู้เลยด้วยซ้ำนะครับอาจจะไม่ถึงสุคุนะเลยแต่ถ้าถึงเนี่ยผมมองยังไงก็ไม่มีโอกาสที่จะชนะสุคุนะได้นะครับเพราะว่าขนาดฮาจิเมะสู้กับตัวของฮาคาริเนี่ยผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นผู้ใช้คุณไสยที่เก่งอยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเอาตัวของฮาคาริอยู่ได้เลยนะครับผมตัวของสุคุนะเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเก่งกว่านั้นแบบเยอะๆเลยอ่ะแบบประเมินค่าแทบจะไม่ได้นะครับฮาจิเมะเนี่ยไม่น่าที่จะไหวแต่เราก็ยังแบบว่าไปฟันธงไม่ได้ว่าฮาจิเมะเนี่ยจะไหวหรือไม่ไหวเพราะว่าในการต่อสู้ของฮาจิเมะแล้วก็ฮาคาริเนี่ยฮาจิเมะเขาก็บอกอยู่ว่าเขาไม่ได้ใช้วิชาคุณไสยเลยซึ่งเราก็ต้องรอดูกันว่าวิชาคุณไสยของฮาจิเมะเนี่ยมันจะมีพลังทำลายล้างเนี่ยสูงแค่ไหนนะครับและมันเนี่ยจะสู้กับสุคุนะได้หรือเปล่านะครับแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าสู้ไม่ไหวอยู่แล้วแหละเพราะว่าสุคุนะเนี่ยเก่งมากๆขนาดมโหฬารการเนี่ยสุคุนะยังจัดการแป๊บเดียวเลยนะครับแล้วก็ต้องขอบอกกระซิบไว้ก่อนเลยนะครับว่าไอการกางอาณาเขตโดยที่มีพื้นที่200เมตรของสุคุนะและบีบลงมาให้เหลือ140เมตรหรือว่า150เมตรเนี่ยมันเป็นเทคนิคขั้นสูงนะครับที่จะสามารถกางอาณาเขตออกมาได้ในพื้นที่จริงนะครับเพราะว่าถ้ากางอาณาเขตจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่จำกัดเหมือนกับโกโจซาโตรุใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยมันคือได้เป็นพื้นที่แบบจริงๆเลยใคร สิ่งของหรือว่าคนที่อยู่ในอาณาเขตนั้นจริงๆเนี่ยก็คือจะโดนด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเทคนิคของสุคุนะเนี่ยยังคงเป็นความลับอยู่นะครับว่าเขาเนี่ยทำอะไรได้บ้างแต่คิดว่าน่าจะใช้เทคนิคขั้นสูงเนี่ยได้หลายรูปแบบเลยซึ่งก็ต้องรอดูกันนะครับว่าข้อตกลงของฮาคาริแล้วก็ตัวของฮาจิเมะเนี่ยจะสำลิดผลไหมนะครับตรงที่ว่าจะให้ฮาจิเมะเนี่ยสู้กับสุคุนะนะครับก็ต้องรอดูกันสำหรับคู่นี้นะครับเพราะว่าฮาจิเมะเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะนะครับเมื่อ 400 ปีที่แล้วนะครับผมหรือจะพูดง่ายๆคือเคยอยู่บนจุดสูงสุดแบบตัวของสุคุนะเลยก็ว่าได้เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยต่างคนก็ต่างจะเข่นฆ่ากันนะครับแต่ตัวของฮาจิเมะเนี่ยก็สามารถอยู่ได้ยันแบบแก่ยันเฒ่าเลยนะครับก็รอดูกันต่อไปว่าคู่นี้สู้กันออกมาแล้วการต่อสู้จะดุเดือดและมันแค่ไหนนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดสื่อสารผิดยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ